สวัสดีทักทาย เอฟ ซี สมาชิกทุกคนทุกท่านครับเรายังกลับมาเจอเจอกันในหน้าคลิปในหน้าช่องแบบนี้เบนก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยครับเรามาเจอเจอกันในช่วงกลางสัปดาห์นะครับพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกคัดสรรและนำมาให้แล้วเน้นๆ สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าคลิปในหน้าช่องครับฝากทุกคนทุกท่านไปด้วยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบนเทบอลด้วยและอีกหนึ่งอย่างสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กล้าเปิดอกเปิดใจอยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนเปิดใจและก็ตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลเดียวกันกับเบนเทบอลง่ายนิดเดียวครับถ้าอยากให้เบน รักษาผลประโยชน์ให้กับสปอนเซอร์ที่มันมีความมั่นคงมั่นคงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดใจและก็ตามเข้ามาครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงพี่น้องทุกคนทุกท่านครับเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จทุกท่านทุกคนจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอลส่วนพี่ยูนะครับตรงนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ตลอดครับอ่ะ เพื่อไม่ให้รอช้าครับไปมองคู่แรกที่น่าเชียร์ในยูโรป้าวันนี้กันก่อนเลยครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าก่อนเกมสำหรับแนวทาง กำแพงและแนวต้านคู่นี้เปิดมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเปิดมามือไหนมือกันสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนอยากให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ครับเฟเนบาเช่วันนี้เล่นในบ้านถิ่นฐานต่อหน้าแฟนบอลตัวเองจะปิดประตูแพ้บวกกับเปอร์เซ็นต์ win rate ที่จะเปิดบ้านชนะเก็บสามแต้มมีสูงเหมือนกันคืออยากวัดกันด้วยภาพรวมต่างๆจริงอยู่ครับในรายการนี้รอบ league phase ณช่วงเวลาที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากลงแข่งมาหกเกมเก็บมาได้สิบห้าแต้มณปัจจุบันอยู่ลำดับที่สามส่วนเฟเนบาเช่ก็ไม่น้อยหน้ากันครับผลงานภาพรวมยูโรป้าก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับลงแข่งมาหกเกมเก็บมาได้สิบเอ็ดแต้มณปัจจุบันอยู่ลำดับที่สิบสองแต่อีกหนึ่งอย่างที่เบนซ์นะครับเจาะลึกลงไปคือกระแสเฟเนบาเช่ภาพรวมต่างๆไม่ว่าพวกเขาจะเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบวกกับสี่เกมหลังสุดลงแข่งชนะรวดทั้งสี่เกมแล้วมาเจอเจอกับแอสตันวิลล่าในการที่แอสตันวิลล่าออกไปเป็นเกมเยือนณฤดูกาลนี้เล่นไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหนำซ้ำความมั่นอกมั่นใจดู drop ลงไปเยอะเพราะนัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองในลีกคือการแพ้ให้กับเอเวอร์ตันมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งเบ็ดเสร็จภาพรวมมองว่าบอลคู่นี้คู่ขี้สูสีมีโอกาสจบเสมอเหมือนกันแนะนำเชียร์เฟเนบาเช่เล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองวันนี้จะปิดประตูแพ้ ว่ากันต่อลุยกันต่อในคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีเหมือนเช่นกันครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาครับจากกันโชซิดาอิตาลีวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของกาดโกเซลติกจากสกอตแลนด์ก่อนเกมเขายกให้กับโบโลญญาครับเล่นในบ้านวันนี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าเซลติกพอประมาณคือวันนี้โบโลญญาต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงหนึ่งประตูค่อยจะยกเย้าเจ้ากันไปแต่ถ้าอยากยิ้มหวานและเฮเต็มๆต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำเลือกเชียร์กาดโกเซลติกครับหนึ่งอย่างเลยดูด้วยกระแสเบนมองว่ากระแสมีการปรับไหลลงและเอ็นเอียงให้กับกาดโกเซลติกบวกกับผลงานของโบโลญญาช่วงหลังๆที่ผ่านมาดู drop ลงไปเยอะสี่เกมหลังสุดในบ้านไม่ชนะใครมาเลยเป็นการแพ้สองเกมและเสมอสองเกมบวกกับเกมนัดล่าสุดก็แพ้ด้วยหลังๆมาข้อเสียคือคุณภาพเกมรับมาเจอเจอกับเซลติกนะครับถ้าวัดกันด้วยชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะอาจจะดูเป็นรองนิดหนึ่งแต่ด้วยผลงานความมั่นอกมั่นใจโมเมนตัมต่างๆสี่เกมหลังสุดชนะรวดทั้งสี่เกมเลยเชื่อว่าวันนี้ถ้าจะแพ้จริงๆมองว่าเซลติกแพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่โบโลญญาเปิดมาแนะนำเชียร์เซลติกครับปิดท้ายสวยๆอีกหนึ่งคู่ในรอบเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างยังบอยครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของนะครับจ่าฝูงรอบลีกเฟสณปัจจุบันอย่างโอลิมปิกลียงคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลียงดูดีกว่าแบบชัดเจนครับแต่โจทย์นี้ไม่น่าสนใจครับในโจทย์ที่น่าสนใจสำหรับ ยังบอยเจอลียงคือเบนอยากให้มองสูงนะครับการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมโอเวอร์สกอร์เต็มเวลาสวยที่สุดครับด้วยสถิติทุกอย่างบ่งชี้นะครับทั้งสถิติยังบอยหลังๆมาสี่ในห้าเกมหลังสุดนะครับบอลออกสูงคุณภาพเกมรับรั่วมากแล้วมาเจอเจอกับลียงซึ่งคุณภาพเกมรุกช่วงนับปัจจุบันดุดันซะเหลือเกินครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดกันด้วยสถิติสี่เกมหลังสุดเฉลี่ยต่อเกมมีสามลูกครับคุณภาพเกมรุกดุดันมากแต่ก็มีข้อเสียคือคุณภาพเกมรับคู่นี้เชียร์ทั้งยังบอยและลียงให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆก็เพียงพอการันตีจบเก้าสิบนาทีมีสามประตูให้รับชมสวยจะจัดและสวยมากๆครับนี่คือสามทีมเน้นที่น่าเชียร์ในหน้าคลิปในหน้าช่องเบนย้ำเหมือนเดิมครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับว่าสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรจะประกอบไปด้วย เฟเนบาเช่ เซลติกสูงยังบอยเจอลียงที่เหลือเพิ่มเติมไปเจอเจอกันในบ้านเหมือนเดิมครับเข้าหมู่บ้านฟุตบอลกับเบนแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอพี่น้องสมาชิกทุกคนทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ